เพื่อนๆเคยเห็นกันไหมคะ บอนสีไมยราพครองเมือง บอนสีที่มีความคล้ายกับบอนสีท้าวหิรัญพนาสูร เราไปดูกันค่ะ ไมยราพคือยักษ์ตนหนึ่งในบทละครรามเกียรติ์ เป็นลูกของมหายมยักษ์กับนางจันประภา เป็นพ่อบุญธรรมของมัจฉานุ พระสุเมธดาบสเป็นอาจารย์ ได้ถอดดวงใจไมยราพ เป็นแมลงภู่นำไปซ่อนยังเขาตีกูด ทศกัณฐ์ได้แต่งสารให้ออกรบกับพระราม ไมยราพได้สะกดทัพและจับพระรามไปยังเมืองบาดาล ไมยราพได้ต่อสู้กับหนุมาน ทำยังไงหนุมานก็ฆ่าไมยราพไม่ตาย หนุมานจึงได้ถามนางพิลากวน พี่สาวไมยราพ นางพิลากวนได้บอกหนุมานว่า พระสุเมธดาบสได้ถอดดวงใจไมยราพใส่แมลงภู่ไว้ที่เขาตีกูด หนุมานได้เหาะไปยังเขาตีกูด จับแมลงภู่ขยี้แหลกเหลว ไมยราพจึงตาย หามาปลูกกันนะคะ ไมยราพครองเมืองค่ะ